สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ผมแน่นครับ
พี่โรซี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Hello English พี่โรซี่รู้ไหมว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมี
Hello English
a Buddhist holiday ที่สำคัญอีกวันหนึ่งอุ๊ยแต่พี่โรซี่คงจะไม่รู้จักใช่ไหมครับ เพราะพี่โรซี่นับถือศาสนาคริสต์
Hmm. Okay, so what special day is it this month?
วันที่สำคัญนะครับก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองครับ ซึ่งถือว่าปีนี้นะครับตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก หรือตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนั่นเองครับ
Okay, so why is this day so important?
เพราะว่าวันวิสาขบูชานี้นะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานครับ
Okay, so it's an important day because three major events happened. So because it was the Buddha's birthday, it was also his enlightenment and also his death. So it's a very important day for Buddhists. And my Thai friends also told me that Buddhist people ทำบุญ by, for example, ตักบาตร on Buddhist holidays such as วันวิสาขบูชา
อืม เก่งจังเลยครับพี่โรซี่ว่าแต่พี่โรซี่เนี่ยไปรู้คำศัพท์พวกนี้มาจากไหนครับ
So I must ขอบคุณ my Thai friends who taught me all of this knowledge.
อืม พี่โรซี่รู้เยอะแบบนี้เนี่ยนั่นคงต้องขอรบกวนพี่โรซี่ช่วยบอกคำศัพท์ที่แน่นทำเป็นกิจกรรมในวันสำคัญให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
Okay, ได้ค่ะ
อย่างคำว่าทำบุญล่ะครับ
Okay, so for ทำบุญ we can say to make merit.
To make merit.
Make merit.
แล้วคำว่าตักบาตรล่ะครับ
ตักบาตร we can say to offer food to the monks.
To offer food to the monk.
เก่งมาก Offer food to the monks.
ครับผมแล้วคำว่ารักษาศีลห้าล่ะครับ
รักษาศีลห้า we can say to keep the five Buddhist precepts.
To keep the five Buddhist precepts.
อืมถูกต้องค่ะ
อืม
To keep the five Buddhist precepts.
แล้วคำว่าฟังเทศน์ล่ะครับ
We can say to listen to a Buddhist sermon.
To listen to a Buddhist sermon.
ถูกต้องค่ะ To listen to a Buddhist sermon.
อืม แล้วคำว่าเวียนเทียนล่ะครับ
We can say to attend a candlelit procession.
To attend a candlelit procession.
We can say to attend a candlelit procession.
ต้องขอขอบคุณพี่โรซี่มากๆเลยนะครับ บางคำเนี่ยแน่นก็ลืมไปครับว่าแปลตรงตัวขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่โรซี่มากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ Make merit. To keep the five Buddhist precepts. To listen to a Buddhist sermon. We can say to attend a candlelit procession.
ครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนำคำศัพท์เหล่านี้กลับไปทบทวนนะครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ แต่สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย